เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทอดพระเนตรการส่งเสริมอาชีพการทอผ้าท้องถิ่นของกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรูปแบบการรวมกลุ่มส่งเสริมศักยภาพอาชีพดั้งเดิมแก่ชาวบ้าน ให้มีโอกาสต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างรายได้ในชุมชน เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูการทอผ้าโบราณไม่ให้สูญหาย การดำเนินงานเริ่มแรกได้นำชาวบ้านที่มีความชำนาญด้านการทอผ้าโบราณ ร่วมบูรณาการความรู้ความสามารถและประสบการณ์ มาพัฒนากรรมวิธีย้อมผ้าในแบบเฉพาะตัว ไม่พึ่งสารเคมี จนสามารถคิดค้นวิธีการย้อมผ้าด้วยบัวแดง ซึ่งเป็นพืชประจำถิ่นหาได้ง่าย มีสีเป็นเอกลักษณ์นำมาสกัดและย้อมผ้าได้ถึง สาม เฉดสี ทั้งปรับปรุงการออกแบบลายผ้าทอดั้งเดิมให้มีเอกลักษณ์สวยงาม ด้วยการนำศิลปะจากลวดลายต่างๆของท้องถิ่น เช่นลายหมอนขิดอีสาน และลายกนกประตูโบสถ์ มาผสมผสานเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ คติความเชื่อพื้นบ้าน สร้างเป็นอัตลักษณ์ให้แก่ผ้าทอ โดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จไปทอดพระเนตรการดำเนินงานด้วยความสนพระทัยอย่างต่อเนื่อง ในการนี้ทอดพระเนตรการส่งเสริมอาชีพภายในโรงเรียนบ้านโนนกอก กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกร่วมกับโรงเรียนนำปราชญ์ชาวบ้านไปให้ความรู้ช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์จากเศษผ้า เช่นพวงกุญแจกระเป๋าสตางค์เพื่อส่งเสริมอาชีพแก่นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาทักษะอาชีพ พร้อมรับไปจำหน่ายที่กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก เพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียน นอกจากนี้ยังน้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปปรับใช้ในพื้นที่ขนาดเล็กของบ้านโนนกอก จากนั้นทอดพระเนตรการทอผ้าของกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก ซึ่งสืบสานภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในทุกขั้นตอน โดยเฉพาะการทอผ้าจากกี่แทนการใช้เครื่องจักร อุปกรณ์ทุกชิ้นในโรงทอผ้าแห่งนี้เป็นเครื่องทอที่สร้างขึ้นจากไม้ประกอบเข้าด้วยกันเป็นเครื่องทอผ้า คงเอกลักษณ์ของการทอด้วยมือแบบดั้งเดิม นอกจากขั้นตอนการทอผ้าแล้วส่วนสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง คือขั้นตอนการย้อมผ้ามีวิธีการย้อมสองแบบได้แก่ การย้อมเย็นคือการย้อมด้วยกลีบบัวสด นำกลีบส่วนกลางของดอกมาปั่นและผสมกับน้ำมะนาวสด เพื่อทำให้สีติดดีขึ้น แล้วนำฝ้ายหรือไหมมาย้อมด้วยการขยี้จะได้สีชมพูหรือสีม่วง ส่วนการย้อมร้อนคือการนำส่วนของดอกบัวสดหรือแห้งไปต้มในน้ำสะอาดจะได้สีน้ำตาลทอง ส่วนสายบัวตากแห้งจะได้สีเทาหรือสีเงิน ทั้งนี้สีที่ได้จากการย้อมในทุกส่วนของบัว จะติดทนนานสีไม่ตก นวัตกรรมนี้ผ่านมาตรฐานตามเกณฑ์ของสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอแล้ว ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกได้รับการยอมรับให้เป็นสินค้าโอท็อปอันดับหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีด้วย ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่ใช้เส้นไหมและวัตถุดิบ เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ผสมผสานกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ จนประสบความสำเร็จปัจจุบันผลิตภัณฑ์ได้รับเครื่องหมายการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย ตรานกยูงพระราชทานจากกรมหม่อนไหมครบทั้งสี่ชนิด ได้แก่นกยูงสีทอง นกยูงสีเงิน นกยูงสีน้ำเงิน และนกยูงสีเขียว เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกได้รับพระราชทานลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัลจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไหมให้มีความร่วมสมัยจนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศจากกรมการพัฒนาชุมชนก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้นายชัยพงศ์บริวารและนางประยงพลอยพุทธเฝ้าถวายผ้าไหมขิดฉลองพระองค์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์สำหรับทรงในพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนณวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า